เธอกลับไปบ้านก็จะบอกพ่อแม่ว่าลมเนี่ยมันพัดไปแล้ว พัดไปหมุนลอยไปเอากลับมาไม่ได้อีกแล้ว เพลงชื่อควาเกาเคียวบายนะครับเป็นเพลงนินทานะครับ อยู่ไปอยู่มากลายเป็นเพลงร้องนิทานพื้นบ้านที่โด่งดังมากๆของเวียดนามนะครับ วันนี้น้องแอฟทักษะออนให้เกียรติในการขับร้องเป็นภาษาเวียดครับ กำเมืองนะ กำเมืองแปลว่าขอบคุณนะภาษาของเพื่อนบ้านเวียดของเรานะ บทเพลงที่บอกว่าสะพานข้ามสะพานแล้วก็หมวกโดนพัดลอยไปลอยไปติ่งติ่งติ่งเสา ใบ ลอยไปแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้นะครับก็ก็เป็นเรื่องที่ สังคมในอดีตนะมันมันถือว่าสำคัญนะครับกับกับการการดูแลตัวเองของกุลสตรีในภูมิภาคอุษาคเนย์ในในภูมิภาคของอาเซียนเนี่ยนะครับในแง่ของการเรียนรู้เนี่ยจะเจอความรู้อีกมหาศาลเลยทีเดียวที่ส่งผ่านเพลงแม้แต่เพลงที่ ไม่ได้ยินคำร้องนะครับแต่ได้ยินส่วนประกอบสำคัญอย่างเพลงต่อไปนี้ครับบทเพลงนี้เกิดขึ้นจากเครื่องดนตรีสองเครื่องนะครับเครื่องหนึ่งเรียกว่าซี นั่นแหละครับ ภาษาไทยเราคือชิงนะฮะซีนะครับกับอีกเครื่องหนึ่งนะครับได้ยัง วานะครับอันนี้วา และอันนี้ก็คือซี เป็นบทเพลงจากเพื่อนบ้านฝั่งตะวันตกของประเทศสยามนะฮะนั่นก็คือพม่า พม่าไม่ใช่ศัตรูที่เรา โดนหลอกกันในภาพยนตร์จอใหญ่ พม่าเป็นเพื่อนบ้านที่มีความน่าสนใจนะครับในวิถีชีวิตใน สิ่งที่เป็นการยึด คุณค่าของชีวิตที่เราเรียกกันว่าจริยธรรมหรือศาสนานะฮะบทเพลงนี้ที่บอกว่าเป็นเพลงซีกับเพลงวาเนี่ยนะครับชื่อว่าซีเนวาชิงและกลับนะครับ เอ่อเป็นเพลงสะท้อนถึงแนวคิดทางพุทธศาสนาเราจะเรียนดนตรีเราจะเรียนขับร้องฟ้อนรำนะครับทุกคนจะเริ่มต้นด้วยเพลงนี้คล้ายๆกับเพลงสาธุการที่อยู่ในดนตรีไทยนะครับ โดยที่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเรียกสาธุการหรือมันมีความหมายอย่างไรแต่ว่าพอพูดถึงซีกับวาการเกิดและการดับการเริ่มต้นและการลงจบเนี่ยมันมันสามารถบันทึกสิ่งที่เป็นคุณค่าของชีวิตได้ทันทีตระหนักรู้ได้ทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเอาบทเพลงเพลงนี้มาเล่าเรื่องนะครับผ่านเสียงของศรีหยดกันครับซีเนวา ขอบคุณครับ บทเพลงซีเนวานะครับ เมื่อไหร่เราจะมีการเรียนศิลปะที่ที่มันแฝงฝังสิ่งที่มันเป็นคุณค่าอย่างที่เพื่อนบ้านเขาเขาทำกันบ้างเนี่ยผมก็คิดว่ามันมันน่าที่จะลองมาทบทวนเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งเพลงอีกหนึ่งเพลงครับที่ คิดว่าเป็นเรื่องของบทเพลงเพื่อการเรียนรู้นะครับแล้วก็บทเพลงที่ มันเคยมีบทบาทในสังคมไทยนะครับอย่างน้อยในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมานะฮะเรารู้จักนาแอดคาราบาวกัน แน่นอนนะครับนาแอดบาวก่อนที่จะมาเป็นเป็นนักร้องขวัญใจประชาชนเนี่ยเขาเคยไปเรียนหนังสือนะอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะฮะเรียนวิชาสถาปัตย์เสร็จแล้วก็ไปประทับใจกันกับ มิติการการ ต่อสู้การสร้างงานศิลปะอะไรต่อมีอะไรเนี่ยของของ ศิลปินนะฮะชาวฟิลิปปินส์อยู่ท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือคุณเฟรดดี้ อากิโอล่านะครับอัลบั้มที่หนึ่งบทเพลงที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งนะฮะ เรารู้จักกันในชื่อของลุงขี้เมา จริงๆมันเป็นบทเพลงที่มีความหมายมากๆนะครับต่อคนฟิลิปปินส์นะฮะเพราะว่าเจ้าของเพลงคือคุณเฟรดดี้เนี่ย เขาเขียน เพลง Anak A N A K Anak เนี่ยขึ้นมานะฮะ Anak ที่แปลว่าเด็กก็ได้แปลว่าลูกก็ได้นะครับเป็นความรู้สึกของผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะครับต่อลูกที่ถือกำเนิดขึ้นมา พอเติบโตแล้วก็ลืมพ่อลืมแม่ บทเพลง นี้เขียนเป็นภาษาตากาล็อกนะครับในในตอนต้นฉบับเสร็จแล้วก็ ถูกแปลงเป็นภาษาอื่นๆนะฮะรวมไปถึงภาษาไทยแต่ว่ากลายเป็นคุณลุงขี้เมานะฮะ